Auto Vibe Diary ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Toyota Mini Reborn รถขนาดเล็กที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย การใช้งานในชีวิตประจำวันและสมรรถนะที่ดีขึ้นกว่าเดิมโตโยต้าไม่เพียงแค่สร้างรถที่ขับง่ายแต่ยังสร้างเอกลักษณ์ใหม่ให้กับรถเล็กที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ทันสมัย เริ่มจากการออกแบบภายนอก 2026 Toyota Mini Reborn มาพร้อมสไตล์ที่ทันสมัยและกระทัดรัด เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ผสานกับไฟหน้า LED ทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เสริมด้วยกันชนหน้าที่ดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวรถ ด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED แบบแนวนอนที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียว มอบภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยและลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้นแม้ตัวรถจะมีขนาดเล็ก วัสดุตกแต่งภายในใช้โทนสีที่ดูหรูหราและพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าคุณภาพสูงหรือหนังสังเคราะห์ในรุ่นท็อป รองรับสรีระได้ดีแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ติดตั้งหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงได้รับการปรับปรุงให้เสียงชัดเจนรอบทิศทาง พร้อมช่องชาร์จ USB และระบบชาร์จไร้สายเพื่อความสะดวกของผู้โดยสาร ด้านหลังยังคงความอเนกประสงค์เบาะนั่งสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถในชีวิตประจำวันรวมถึงการเดินทางไกล พื้นที่เก็บของถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ใช้งานได้จริงและคุ้มค่าที่สุด ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Mini Reborn 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่เพิ่มทั้งกำลังและประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุดประมาณ 90 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้ราบรื่นและทันใจนอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 110 แรงม้า พร้อมอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการทั้งความแรงและความประหยัด ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทางไกลก็ยังคงความมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้าให้น้ำหนักที่แม่นยำและควบคุมง่าย ทำให้แม้ผู้ขับขี่มือใหม่ก็สามารถขับได้อย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัยก็ยังเป็นหนึ่งในจุดเด่นโตโยต้าได้ติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาให้ใน Mini Reborn ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้น ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับเรื่องราคา Toyota Mini Reborn 2026 ถูกวางจำหน่ายในหลายรุ่นย่อยโดยราคาเริ่มต้นประมาณ 650,000 บาท และในรุ่นท็อปหรือรุ่นไฮบริดอาจสูงถึงประมาณ 850,000 บาท ถือเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับรถที่มอบทั้งดีไซน์ใหม่ สมรรถนะที่ดีขึ้นและเทคโนโลยีที่ครบครัน สรุปแล้ว Toyota Mini Reborn 2026 คือรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถประหยัดน้ำมัน ใช้งานง่ายแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราและความปลอดภัยโตโยต้าได้พิสูจน์อีกครั้งว่ารถเล็กก็สามารถให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและคุ้มค่าได้ นี่คือทั้งหมดจาก Auto Vibe Diary หากคุณชื่นชอบการรีวิวครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป